ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวมาเกี่ยวผักคาดเนาะ ก็มีเกี่ยวน้อย แล้วก็มียางวงมีกระตา เอาไว้ใส่หรือว่าเอาเข่งเอาอย่างใส่ก็ได้ เกี่ยวเอาเกี่ยวหอกเกี่ยวเหลือต่อประมาณสองข้อมือเนาะเอาไว้ให้แตกแขนงอีก เพราะว่าเราเกี่ยวเสร็จนี่เราก็ใส่ว่านปุ๋ยเลย ปุ๋ยชุดสามสิบศูนย์ศูนย์หรือสี่หกศูนย์ศูนย์เพื่อเอาแขนงมันอีกเนาะ เกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาสร้างใบกับฟางที่ติด กับผักคาดออกเนาะ ค่ะ แล้วก็เอาใบออกจากแปลง เพราะว่า เพราะว่าต้องการแขนงอีกเนาะได้แขนงอีกค่ะ แต่อีกสองครั้งเนาะถ้าครั้งที่สามนี้ ถ้าบ่ตัดนี้เขาก็เอาจงดอก เอาไว้ทำพันธุ์เลยค่ะ อืม
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนแล้วแม่
อยู่ที่เรารักษาเนาะมันก็จะมีพวกเพลี้ยจักจั่น แมงวีขาวที่มา กัดกินเนาะ เกี่ยวตอนแรกนะเราก็เกี่ยวหมดก่อนค่ะ เกี่ยวเฉพาะต้น มีดอกเนาะต้นที่มีดอกต้นที่บ่มีดอกนี่ยายแมวยังบ่เกี่ยวเพราะว่า ว่านสองรุ่นค่ะเพราะว่ามันบ่ขึ้น หมัดดินกิน ก็เลย เลยบ่เสมออืม เราเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ไปนั่ง แต่งที่ที่ร่มอืมเพราะว่าตอนตอนเช้าหมอกลงเขามันยังเปียกอยู่เนาะใบเปียก ใบผักคาดเปียกอยู่เขาก็รีบเกี่ยว ค่อยไปแต่งเป็น เป็นกำเป็นถุงอีกครั้งหนึ่งอืมเห็นบ่นะต่อ เดี๋ยวต่อไว้ซ้ำนี้ แล้วก็ว่านปุ๋ยเลยค่ะ ต่อ เราสามารถอีกอีกรุ่นสองรุ่น
ไม่มีมีโม้งโม้งที่ฝนมาเขาก็คือไม่บอกไม่พูดอะไรไง ก็เลยต้องใช้ทรานสเลทถุง
นี้มาก็เอาเอามีด ปาดให้มัน ให้ ต้นมันเสมอ แล้วก็ดึงออกดึงฟางดึงอย่างออกให้มันงาม ค่ะ
น้อยฝนมา
บอกว่าฟางก็ติด เพราะบานที่เนาะฟางก็ติดมานำอืม
แล้วมันพูดแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไง
ผักคาดหรือผักเผ็ดเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ขายได้ถุงห้าโลร้อยสี่สิบบาท มีราคาค่ะปีนี้มีราคา เพราะว่าหนาวหลาย <laughs> ค่ะเขา เสร็จแล้วก็ใส่ถุงถุงละห้าโล ถุงก็ยี่สิบคูณสามสิบถุงกรอบแก๊บค่ะ ใส่ทางข้างเนาะ นี่แต่งเสร็จแล้วมาใส่นี่ก็ใส่ถุงไว้อย่างนี้ไปขาย